ลูกค้าเก็บพริกใส่ถุงมาฝากบอกว่าอาการเป็นต้นเหี่ยวยุบนะครับ ทีนี้เราดูเราก็รู้แล้วว่า สาเหตุมาจากอะไร เดี๋ยวจัดยาให้ตอนนี้ก็ไม่ทันนะครับ แต่ว่าเราจะจัดยาให้เพื่อรักษาต้นที่เหลืออยู่ แต่ต้นที่เป็นนี่คือเอาไม่ทัน ก่อนหน้านี้เราจะต้องพ่นยาที่ดี แล้วก็คุมโรคให้อยู่ ครับ ไม่ว่าจะเป็นแบคทีเรียหรือว่าเป็นเชื้อรา หรือว่าเป็นไวรัสที่มาจากแมลง ก็ต้องใช้ยาที่ดีที่มีคุณภาพ ยาทั่วๆไปนี่ ก็ฉีดได้ครับ แต่ว่าฉีดแล้วก็เอาไม่อยู่ ก็จะมีอาการลักษณะแบบนี้แหละครับ ต้นเหี่ยวแล้วก็แก้ยากรักษายาก เมื่อมันเป็นแล้ว ดีที่สุดคือเราจะต้องใช้ยาที่มีคุณภาพ และใช้ยาในระดับป้องกันไว้ จะทำให้เรา จะทำให้เรารักษาต้น พริกได้ดี หรือถ้ามีอาการเหี่ยวเฉาตาย ก็จะเป็นการเหี่ยวเฉาตายที่น้อยลงไม่กับมาก เพราะตอนนี้พริกก็ราคาดี ครับรอบต่อไปเอาไหมครับ เดี๋ยวมาหาผม เดี๋ยวผมจะจัดยาที่ดีให้ ครับผม สวัสดีครับ